สูตรของคนเหนือใส่ต้นหอมไปนำครับ ของเราทางภาคอีสานเราสิคนใส่ทีหลังนะครับเนาะ ตอนฟักเราใส่ไปนำใส่ไปนำจักหน่อยก็ได้ มื้อนี้ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด ลาบปลาขาวนะครับเนาะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิรันชาแนลครับ เฮ็ดลาบปลา ก็สิมีก็สิมีเครื่องไว้ครับ มีหอมแดงตะไคร้กระเทียมครับ แล้วก็เกล็ดปลา เกล็ดปลา แล้วก็เตรียมหม้อต้ม ต้มน้ำไว้ ผักไผ่ใบหอมเตรียมไว้ครับ ฟักปลา <coughs> ฟักปลาแล้วเราก็สิเอาไปลวนนะครับเนาะ ลวนให้มันสุก เพราะว่าเพิ่นรณรงค์บ่ให้กินดิบครับ ซี้นปลาที่ฟักนี่ก็สิใส่ข่าไปครับ ข่าข่า ซอย แล้วก็เอามาฟักใส่ครับ แล้วก็มีต้นหอม ผักป้อม
น้ำคนบ่บัวเลย
ใบผักไผ่ใบผักไผ่บ่ได้เก็บมา
โอ้ยมันใส่บัวอะไร
ใส่ในฟัก ปลา เดี๋ยวตอนลวนสิถ่ายเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับ ขอฟักปลามันแล้วก่อน ฟักแล้วก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ที่นี่ก็เตรียม กระทะครับ เอา เครื่องที่มีออก ไว้ข้างผัก เพราะว่าเดี๋ยวเราสิเอา บักพริกลงเจียวนะครับเนาะ เอาพริกมาลงเจียวเนาะ
เดี๋ยวอายโทรมา สิบ ทุ่ม
ป้าสิบทุ่มเลยติ
อาเลิกงานทุ่ม
อาเลิกงานทุ่ม ยศ
เครื่องที่เจียวแล้ว ใส่หมดตัว ใส่หม้อต้มจักหน่อยครับให้มันหอม ต้มปลา แล้วที่นี่ก็สิเจียวพริกต่อครับ พริกแห้งครับ ไว้กินกับ เจียวเอาน้ำมันหอมระเหยออกมาครับ มันออกมาจาก
ก็ไปสบาย
เอ่อ เนื้อพริกน้ำให้มันหอม
รอนั่นด้วย ของเล่น
เพราะว่าในน้ำมันนี่มันหอมพวกกระเทียมพวกหอมแดงพวกตะไคร้เจียวอยู่แล้ว
หลาก็ต้องเล่นเย้
ก็เจียวตัวนี้น้ำ เดี๋ยวก็เจียวเนื้อปลา
กับแป้งหรืออาแค่จะกลับมา
เนื้อปลาเนี่ยแหละครับ
อาเซีย
เอาลงเจียวในกระทะที่ เจียว
มันไม่ภาษาอังกฤษอ่ะ
เครื่องเลย
ที่เกาหลี
ให้มันหอมๆครับ
ที่เอลซ่า
ชิ้นปลาฟักเรียบร้อย
อา
เอาละครับ พอละ ออกไว้ พักไว้มันกรอบครับ กลัวโดนลายบ่ดี มันสีดำครับ เสียงรถก็แห้งพอเนาะครับเนาะรถเพิ่นแรงอีหลี ซี้นปลาครับลงไปเลยครับ
โอ้โห
ล้วนครับล้วนจนเนื้อปลาสุก เดี๋ยวน้ำแกงนี่หยอดหน่อยนึงครับ ตอนนี้ก็ล้วนไปก่อน
ยางไม่ใช่หรอ ยาง ยาง
ใจก็อยากเฮ็ดลาบเหนียวพู้นล่ะครับแต่ว่าเฮ็ดลงย้านบ่ผ่านครับลง
ว่าจะอย่างโควิด
<laughs> ย้านโควิดแม่บ้านว่าย้านโควิด
มาของ
เราผัดข้าวผัดในจักหน่อยครับผัดให้มันหอม
เอาคือบ่เอายาง
เนื้อเด้งๆเลยครับตอนนี้
ยางเหนือยาง
ว่าตอนฟักเขาใส่ข่าใส่หอม บัวต้นหอมเนาะ กับผักป้อมผักชีครับ ไปน้ำส่วนหนึ่งให้มันหอมให้มันหอมออกมาในเนื้อปลา แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงครับเกลือ ตอนนี้ก็สิเอาน้ำซุปลงจาก หน่อยครับผม ผักชีหนึ่ง ไม่ใส่หลาย ใส่แค่ล้วนให้มันเด้งครับ อ่าเบิ่งตอนปรุงนะครับเนาะ หม้อปลากระพดแล้วโละ เนื้อปลาก็สิเริ่มพอแล้วครับ เม็ด ถ้าสุกเกินไปมันก็ บ่เด้งครับ อ๋อ บ่นุ่มมันก็สิบ่แซ่บเนาะเนาะ น้ำลายนิดจักหน่อย
เออก็สนุกกันพอแล้วพอแล้ว
น้องสิเสริมสวยให้แม่
เออให้กูได้เลย
ต้นหอมผักป้อมครับใส่น้ำต้ม เด็ดทิ่มลงไปเลย เด็ดทิ่มเด็ดทิ่มเลยครับ อืม ตอนนี้ก็สิ ทำการปรุงครับ ปรุงก็ใส่ พริกผงครับ ใส่ไปเลย กันพริก ข้าวคั่วครับ แป้งนัวครับจักหน่อยหนึ่ง ตอนฟักเราใส่ไปแล้วครับเกลือครับ แต่ตอนนี้เราใส่อีกหน่อยหนึ่งครับ เพิ่มอีกหน่อยหน่อย
สบายอยากกระเป๋าเนี่ย
บักนาวครับ นาวใส่หม้อต้ม
อืม อืม
ใส่ลาบในจักหน่อย ตอนนี้ก็เริ่ม เอาเครื่องลงครับ เอาผักลง ต้นหอมผักป้อมผักสดที่เราซอยไว้เอาลงก่อนเลยครับ คนเลยครับบัดนี้
งามหรือยังเนาะลูกสาวแต่งตัวแล้วเนาะ
คนครับ โอ้ เป็นตาเผ็ดคักอยู่ หอมที่เราซอยใส่ก็มีสิมีใบมะกรูดซอยนำเนาะครับเนาะ ใบมะกรูดซอยต้นหอมผักป้อม ผักไผ่ใบหอมซอยใส่ไปเลยครับ จะได้หอมหอม อันนี้ใส่ที่หลังครับ พวกเนี่ยใส่ที่หลัง ลงไปเลยครับ นี่เครื่องหอม อันนี้เหลือไว้กินกับ ใช่ไหม นี่ครับ คนเลยครับไป
เลย
ซิมครับ พอดีครับ เดี๋ยวชิมน้ำต้ม โอ้ เผ็ดได้อยู่ครับเผ็ด อืมน้ำต้มก็พอดีครับพอดีแล้วครับ
บอกก่อนลูกสาวแม่สาวแม่
เอออันนี้
เดี๋ยวตักใส่จานกันนะครับเนาะ แล้วล่ะครับ ลาบปลา แบบ มี ต้มปลาครับ ต้มปลา ปลาปิ้งครับปลาปิ้ง ปิ้งปลาทั้งสามตัวครับ
เมนูป่านี่หลายมาก
ครับ มาครับกินข้าวน้ำกันครับวันนี้
เริ่มแต่ท้องก่อน ท้องคือสิมีไข่
โอ้แต่มันน่าแล้วเด้อเนาะสร้างนี่ก็ได้
มาที่ละ
สร้างก็เบิดบ่ได้แล้วอยู่แหมสิไปบ่ให้ไป
กินข้าวลูก มากินข้าวครับ
พักไปก่อน
กินข้าวน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวแล้วก่อนเดี๋ยวค่อยมาเฮ็ด
เอ้ยเห็นท้อง เห็นไข่
มามาครับ
โอ้ยแม่ก็เจ็บแท้เนย
กินอย่าลุยลูก
นะ
เห็นไข่
เออกินข้าวก่อนไป
อ้าขม
ขมไปแล้วล่ะปิ้งบ่ได้เอาขี้ออกเนาะ
เอ้ยไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมามา
เอ้ยอันแบบไข่เลย
แม่ว่าสิกินไข่อาก่อนบ่ดี
หมายถึงเปลือกมันไหนอ๋อเปลือกมันขม
มันบ่มีไข่หรอกลูกมันเป็นปลาไข่
บอเห็นไข่ อันบักไงเล่นในท้องนี่เหลืองเหลือง
หิวสูง
โอ้
กินดีๆลูก ก็ไทยนี่อยู่ อืมแซ่บพี่น้อง
อืม
ชิมน้อยครับ
นี่ค่ะ
อืม
นี่
อืม
อืม อืม
ขอลากันหนึ่งก่อนนะครับสวัสดีครับ กินข้าวกันครับ ฝากติดตามกด ไลค์กดแชร์กดถูกใจในเด้อครับเด้อ